สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ไปที่ไหนนะ ใครเจอหน้าผมก็มักจะถามนะว่าหมอเอาไงดีนะ วัคซีนนะลงทะเบียนแล้วนะ ให้ฉีดหรือไม่ให้ฉีดดีนะครับ ก็ต้องตอบไปเป็นรายบุคคลเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้ผมเอามาตอบให้เพื่อนๆฟังแบบรวมๆเลยดีกว่านะ เพราะยังไงก็โดนถามอยู่เรื่อยนะครับนะ ก็มาตอบในช่องเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี มีสภาวะไหนบ้างที่ไม่ต้องฉีดนะ และสภาวะไหนบ้างที่ต้องฉีดนะครับ เอาละ มีคนถามเยอะเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะ คนไข้เป็นมะเร็งนะครับ ได้รับยาเคมีบำบัดด้วยนะ รักษา รักษามะเร็งอยู่ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ จะฉีดไหมนะครับ ก็คำตอบคืออย่างนี้ครับ ในสำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะ ถ้า ถ้าอยู่ในช่วงที่ท่านรับยาเคมีบำบัดเลยเนี่ยนะครับ ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่อาจจะยังไม่เป็นปกติเนี่ยนะ อันนี้ผมว่าอาจจะชะลอไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือท่านอาจจะต้องถามอาจารย์หมอเจ้าของไข้นะว่าอาจจะให้ท่านฉีดได้ไหมนะครับ แต่สำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งที่ผ่านพ้นนะ การให้ยาเคมีบำบัดแล้วการฉายแสงแล้วนะครับ อันนี้ท่านถามว่าฉีดได้ไหมนะ ตอบเลยนะครับว่าควรฉีดนะครับ ท่านเป็นกลุ่มที่ควรฉีดด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหรือมีโรคประจำตัวเนี่ยนะ ถ้าท่านไปติดเชื้อโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับ ท่านจะแย่เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นฉีดนะ คนที่เป็นมะเร็งสรุปอย่างนี้นะครับ คนที่เป็นมะเร็งที่รักษาผ่านพ้นแล้วไม่ได้อยู่ในช่วงที่กำลังให้เคมีบำบัดไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฉายแสงควรฉีดนะครับ สำหรับคนที่ให้ยาเคมีบำบัดอยู่หรือฉายแสงอยู่ อันนี้ในความคิดผมไม่ควร แต่ท่านอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ของท่านด้วยนะครับนะ อ้าว ภาวะต่อมา อันนี้ก็ถามเยอะนะ เป็นเบาหวานนะ ฉีดไหมนะ อ่า เป็นเบาหวานควรฉีดนะครับ เป็นเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเจ็ดกลุ่มโรคที่ควรจะรีบฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะ บอกว่าน้ำตาลคุมไม่ได้ อ่า ยังกินยาเบาหวานอยู่จะฉีดไหมนะ หรือแม้แต่คนที่เป็นเบาหวานที่เป็นโรคไตด้วยนะ ถามว่าฉีดไหมฉีดนะครับ ทั้งเบาหวานและคนที่เป็นโรคไต ท่านควรจะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับนะ อันนี้เป็นกลุ่มที่สอง เอาละ ความดันโลหิตสูง อันนี้ก็เจอเยอะ ฉีดได้ไหมนะ ความดันโลหิตสูง ฉีดได้นะครับ ก็ฉีดได้อยู่ดีนะ คนที่เป็นความดันก็ควรจะฉีดยา แต่ในวันที่ท่านไปฉีดยาเนี่ยนะครับนะ เขาจะวัดความดันท่านนะครับ ถ้าสูงมากเลยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ บางทีเขาอาจจะ อาจจะยังไม่ฉีดให้ท่านนะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ นะ เขาก็อาจจะ เขาก็จะฉีดให้ท่านได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นสรุปคนที่เป็นกลุ่มความดันโลหิตสูงก็ฉีดนะครับนะ อันนี้ก็น่าสนใจ อ้าว มีคำถามว่ากินยานะต้านเกล็ดเลือดนะ เช่นแอสไพรินนะครับ โคลพิโดเกรล พลาวิกส์นะ พลีทาว อย่างนี้เป็นต้น ฉีดได้ไหม คำตอบก็คือฉีดได้นะครับ ฉีดได้และและไม่ต้องหยุดยาไปก่อนด้วยนะครับ ท่านจะท่านจะต้องกินยาปกติของท่านด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายาพวกนี้อยู่ๆไปหยุดเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะคำตอบก็คือฉีดได้นะครับ มากับยาต้านเกล็ดเลือดก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือวอร์ฟารินนะครับ วอร์ฟารินเนี่ยนะถามว่าฉีดได้ไหมนะครับ ก็ฉีดได้นะครับ ฉีดได้นะ กินวอร์ฟารินอยู่ก็ฉีดได้แต่มีข้อแม้ว่า ไอ เอ็น อาร์ นะ คนที่กินวอร์ฟารินอยู่ท่านจะรู้ว่าท่านจะโดนเจาะเลือดเพื่อตรวจค่า ไอ เอ็น อาร์ อยู่เรื่อยนะครับ ถ้า ไอ เอ็น อาร์ เนี่ยไม่ได้สูงมากไปนะ ไม่ได้สูงมากกว่าสามเนี่ยท่านฉีดได้นะครับ แต่ถ้าสูงมากกว่าสามเนี่ยอันนี้คุณหมอเขาเริ่มกลัวแล้วว่า ไอตอนปักเข็มลงไปเนี่ยในกล้ามชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเกิดไปสมมติไปโดนเส้นเลือดเนี่ยท่านจะเลือดออกหยุดยาก นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลัวนิดหน่อย แต่ยังก็ตามเข็มวัคซีนไม่ค่อยลึกหรอกนะนะ เพราะฉะนั้น ถ้าต่ำกว่าสามผมว่าสบายใจได้ถ้า ไอ เอ็น อาร์ ต่ำกว่าสามนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะพวกยา anticoagulant อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า โนแอค นะครับนะ non vitamin K นะครับ anticoagulant นะครับกลุ่มนี้ก็ฉีดได้นะครับ ฉีดได้ไหมแต่กินยาอยู่ก็ไม่ต้องหยุดยาเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยุดยานะ ทีนี้คนที่ฉีดวัคซีนนะมีคนถามเยอะเหมือนกันเอาฉีดวัคซีนช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มมีวัคซีนตัวไข้หวัดใหญ่ นะครับ ถามว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมาฉีดโควิด สิบเก้า อีกได้ไหมนะ ก็ต้องตอบว่าฉีดได้นะครับ แต่แต่ขอให้เว้นระยะนะ ผมว่าอย่างน้อยก็สักสองสัปดาห์นะครับ ถ้ามีนัดฉีดโควิดให้ยึดโควิดไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามี ให้เลื่อนบัตรไข้หวัดใหญ่ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านจะฉีดใกล้กันก็ผมว่าสักสองสัปดาห์ให้ห่างกันนะจะไปฉีดใกล้กันเพราะอะไร เพราะบางทีมันเจอผลข้างเคียงของยาแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนกันแน่นะ มันจะทำให้ตัดสินใจได้ยากการรักษาก็ยากขึ้นนะครับ เพราะนั้นสรุปว่าฉีดวัคซีนอื่นๆมาแล้วก็ให้เว้นระยะสักสองสัปดาห์นะครับ คนที่เป็นโรคลมชักโรคลมชักฉีดได้ไหมคำตอบคือฉีดได้นะครับนะโรคลมชักก็ฉีดได้นะครับ คนที่กินยานะกดภูมิคุ้มกันอยู่นะกินยากดภูมิคุ้มกันเช่นอะไรล่ะ เพดนิโซโลนนะเป็นต้นนะ ฉีดได้ไหมนะส่วนนี้พวกนี้จะเป็นโรคภูมิแพ้นะเป็น เอส แอล อี เป็นโรคภูมิคุ้มกันต่างๆก็อาจจะได้ยากดภูมิอันนี้พูดถึงโรคภูมิแพ้ไปเลยแล้วกันนะแพ้ต่างๆเช่น เอส แอล อี ที่เป็นภูมิแพ้ภูมิตัวเองก็ตอบไปเลยนะครับว่าฉีดได้ทั้งคู่นะถ้า โรคสงบอยู่นะมีข้อแม้นะถ้าโรคสงบนะแต่ถ้าโรคกำลัง active อยู่นะ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องนะครับใจเย็นนะรอไปก่อนได้ให้คนอื่นก็ฉีดไปก่อน คนที่ยังไม่ได้ฉีดยาท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับตราบใดก็ตามที่มีการฉีดยาฉีดยาไปเรื่อยๆนะคนในประเทศเราฉีดยามากขึ้นเรื่อยๆท่านจะปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้ว่าจำเป็นที่เราจะต้องไปรีบไปฉีดยาด้วยนะแต่ถ้าท่านฉีดได้เองด้วยก็ยิ่งดีใหญ่นะแต่ถ้าคนในประเทศ มีการฉีดยามากขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านก็ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นการฉีดวัคซีนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะท่านจะสบายใจได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาอย่างนี้นะ คนที่เป็น เอช ไอ วี นะโรคเอดส์ล่ะนะโรคเอดส์นะเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันตัวเองฉีดได้ไหมคำตอบคือถ้าโรคสงบท่านฉีดได้ครับนะท่านโรคถ้าโรคสงบนะแต่ถ้าท่านกำลังกินยาบางอย่างอยู่นะเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ เขา ซี ดี สี่ นะจำนวน ซี ดี สี่ ยังน้อยอยู่อันนี้อันนี้ก็ยังไม่น่าฉีดหรอกนะนะครับเพราะฉะนั้น คนเป็นโรคเอดส์ที่ควบคุมโรคได้ฉีดได้นะครับนะ คนที่ กำลังตั้งครรภ์นะตั้งเอาเอางี้ ตั้งวางแผนตั้งครรภ์ก่อนเอาวางแผนตั้งครรภ์ก่อนถ้าวางแผนตั้งครรภ์อยู่ยังไม่ตั้งครรภ์แน่ฉีดได้ นะครับก็ฉีดไปก่อนเลยไม่เป็นไรนะครับ คนที่ให้นมบุตรอยู่ นะฉีดได้ไหมนะครับให้นมบุตรอยู่นี่ฉีดได้นะครับนะลูกกินนมได้ด้วยนะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยนะไม่ได้ทำร้ายอะไรกับลูกเรานะครับแล้วก็ไม่ได้ผ่านไปทางน้ำนมด้วยนะเพราะฉะนั้นให้นมได้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยจะเริ่มสภาวะที่อันนี้ไม่น่าฉีดละนะอันไอภาวะเนี่ยไม่น่าฉีดอยู่สองอันนะครับก็คือถ้าท่านตั้งครรภ์นะครับ คือเนื่องจากว่ายาเนี่ยนะครับวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนใหม่ไงในโลกในโลกเนี่ยนะเป็นวัคซีนใหม่ มันยังไม่มีการศึกษาจริงๆจังนะครับว่าการตั้งครรภ์เนี่ยนะ แล้วให้วัคซีนไปเนี่ยปลอดภัยกับการตั้งครรภ์นะครับ มีคลิปหนึ่งผมเคยพูดนะว่าการตั้งครรภ์มีมี paper หนึ่งซึ่งตีพิมพ์ใน New England Journal of Medicine นะครับ paper นั้นเนี่ยทำ test ในการฉีดวัคซีนโควิดในผู้หญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในอายุครรภ์มากกว่าหกเดือนนะครับขึ้นไปนะคือเป็นไตรมาสที่สามการตั้งครรภ์เนี่ยเขาพบว่าปลอดภัยนะเขาพบว่าปลอดภัยแต่ในครรภ์ที่อายุน้อยกว่านั้นเนี่ยไม่มีการศึกษาและผมว่ามันไม่ควรจะศึกษาในช่วงนี้ด้วยนะเพราะว่าถ้าไปเป็นอันตรายกับลูกหรือแม่ขึ้นมานี่อันตรายยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่ในช่วงนี้นะครับ ผมยังคงแนะนำว่าถ้าท่าน delay ไปก่อนได้ก็ก็ delay ไปก่อนนะนะให้คนอื่นเขาฉีดกันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละภาวะตั้งครรภ์นี่แหละไม่ควรฉีดในช่วงนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ควรฉีดก็คือท่านกำลังไม่สบายอ่ะนะท่านเป็นหวัดท่านมีไข้นะโดยเฉพาะมีไข้นะอันเนี้ยรอหายก่อน นะครับท่านควรจะรอหายก่อนประมาณ สองสัปดาห์นะครับท่านถึงจะควรจะไปฉีดยานะแต่ถ้าท่านยังมีไข้อยู่เลยไอคอกแคกคอกแคกนะจะไปฉีดวัคซีนอันนี้ผมว่าไม่ควรนะครับ ก็ คงจะครอบคลุมนะโรคกลุ่มโรคทั้งหมดแล้วมั้งนะ สรุปที่พูดมาทั้งหมดฉีดได้หมดเลยนะครับยกเว้นเพียงการตั้งครรภ์นะครับและคนที่เป็นหวัดไอมีน้ำมูกเป็นไข้ไม่สบายอยู่ในช่วงนั้นก็ ไม่ควรฉีดวัคซีนควรจะรอให้หายไข้ก่อนสักสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ให้นมบุตรฉีดได้วางแผนตั้งครรภ์ฉีดได้โรคเอดส์ฉีดได้ภูมิแพ้ฉีดได้ เอส แอล อี ฉีดได้กินยากดภูมิฉีดได้ถ้าโรคไม่ active นะครับโรคลมชักฉีดได้นะฉีดวัคซีนอื่นมาแล้วให้ห่างไปสองสัปดาห์กินวอร์ฟารินกิน โนแอคกินยาต้านเกล็ดเลือดฉีดได้นะครับนะแต่วอร์ฟารินมีข้อแม้ ไอ เอ็น อาร์ ไม่ควรเกินสามนะครับนะเป็นความดันโลหิตสูงเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตเป็นโรคมะเร็งต่างๆฉีดได้นะครับนะ แต่โรคมะเร็งนั้นต้องไม่ได้อยู่ในช่วงที่ active มากๆนะก็คือให้เคมีบำบัดแล้วภูมิคุ้มกันท่านต่ำมากๆนี่ก็ไม่ควรฉีดก็สรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะจะตอบคำถามใครหลายๆคนนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับการฉีดวัคซีนหนึ่งคนนะเป็นการช่วยตัวท่านเองช่วยครอบครัวและช่วยชาติด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครที่มีโอกาสที่จะได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็ขอให้ไปลงทะเบียนนะครับโดยท่านสบายใจได้นะในสภาวะต่างๆที่ผมพูดให้ฟังแล้ว ผลข้างเคียงของวัคซีนนะไม่มีใครสามารถจะรับประกันท่านได้แน่ๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปหลายหลายคลิปแล้วว่าผลข้างเคียงที่เกิดกับวัคซีนเนี่ยนะ น้อยมากนานๆเจอทีผลที่ท่านจะเป็นโควิดและท่านจะแย่เนี่ยมีเยอะกว่าที่ท่านจะได้รับความการแย่ไปจากวัคซีนเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามการฉีดวัคซีนก็คุ้มค่านะครับเพื่อตัวท่านเองเพื่อครอบครัวและเพื่อชาติก็ชักชวนเพื่อนๆทุกคนที่มีไม่มีสภาวะที่ผมบอกไปไปฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับผมก็ใกล้จะได้ฉีดแล้วแต่ถ้าวันไหนผมได้ฉีดผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกัน เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ